แต้มแรกมาครับทักทายกันเบาๆไว้ก่อนครับแต้มแรกของวันใหม่ครับวันใหม่เดือนใหม่ครับ ต้นต้นเดือนนี้ครับเช้างานอีส้มครับ ไม่เคยพลาดครับเช้าเช้านี่มีตัวเป็นโดนครับ นี่ครับ แต้มสวยแล้วครับนี่ครับ นี่ครับมาแล้วครับแต้มที่สามครับโอ้โหก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อเช้าก็เล็กไปหน่อยเบาๆนะ สวัสดีครับมาแล้วแต้มที่สี่ครับ อ่าก็ใหญ่มาเรื่อยๆครับไล่เรียงตามลำดับไปครับแต้มที่สี่ครับโอ้โหไซส์สวยครับเนี่ยผลงานอีส้มนะครับ กัดแล้วครับกัดกัดแล้วครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับวิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับหลุดไหมครับหลุดครับใส่โลครับใส่โลครับโอ้ย กัดแล้วครับกัดแล้วครับโอ้ยมาแล้วครับ กัดแล้วครับกัดแล้วครับโอ้ยมาแล้วครับโอ้ยลงปุ๊บกัดเลยครับมาแล้วครับแต้มแรกครับ อ่าเอาจนเจอครับแต้มแรกมาแล้วครับ โอ้โห ตัวเล็กกัดแรงครับดุจริงๆดุจริงๆครับตัวเล็กกัดแรงครับ สภาพหมายก็เดิมๆครับเนี่ยตีตามมุมตามอะไรเนี่ยครับ เราสังเกตดีๆครับมีตัวเป็นโดนครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับ ดุจริงๆ เห็นนะครับ อดรอสักครู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ เต็มเต็มครับอีส้มครับ ผลงานอีส้มครับสีดำเนี่ยครับสภาพหมายก็เดิมๆนะครับแหมหมายแถวนี้ ปลาเยอะจริงๆครับ ไม่เยอะอย่างเดียวนะครับดุด้วยครับแหมเล็กๆนี่ มีตัวเป็นโดนครับเดี๋ยวขอย้ำบันทึกภาพครับ แต้มแรกมาครับทักทายกันเบาๆไว้ก่อนครับแต้มแรกของวันใหม่ครับวันใหม่เดือนใหม่ครับ ต้นต้นเดือนนี้ครับเช้าๆเนี่ย ไม่พลาดครับมีตัวเป็นโดนครับแหมกัดอีกแล้วครับกัดทุกวันแล้วครับ ผลงานอีส้มครับเหยื่อออสเพชรบุรีฟิชชิ่งนะครับ ฟิชชิ่งทีมนะครับ เนี่ยครับสีดำนะครับ เดี๋ยวขอย้ำบันทึกภาพครับโอ้โหกัดทุกวันเลยหมายนี้ ดีจริงๆ โอ้โห ใช่ใช่ใช่ กัดแล้วครับกัดแล้วครับกัดแล้วครับโดนแล้วครับ หมายแต้มครับโอ้โห กัดดีจริงครับโหดจริงๆหมายนี้ครับได้แล้วครับ
กัดแล้วครับกัดแล้วครับกัดแล้วครับโดนแล้วครับ หมายแต้มครับโอ้โห กัดดีครับโหดจริงๆหมายนี้ครับ
อันนี้ครับได้แล้วครับ มาแล้วครับตัวที่สองครับ โอ้โหเช้าเช้า โดนเป็นโดนเป็นโดนนะโอ้โหเหนื่อยครับ โอ้โหกัดเลยดีเงียบหมายนี่ ปลาเยอะจริงๆแต้มที่สองมาแล้วครับ ผลงานอีส้มครับไม่เคยพลาดนะครับ ไม่เคยพลาดไม่เคยพลาด ถ้าช่วงเช้าเนี่ย มีตัวเป็นโดนแน่นอนครับหมายเดิมๆนะครับ ถ้าช่วงเย็นก็ ห้าสิบห้าสิบครับตอนช่วงเย็นนี่ มาลงตะคัดลงอะไรกันเยอะแยะครับก็ ก็ไม่มั่นใจครับว่าจะมีตัวกัดหรือเปล่าได้มั่งไม่ได้มั่งครับช่วงเย็นแต่เช้าเนี่ยครับ แน่นอนครับ <coughs> น้ำนิ่งๆเงียบๆเนี่ยมีตัวเป็นโดนครับ ผลงานอีส้มครับเดี๋ยวขอย้อนทึกภาพครับ ผลงานอีส้มครับ ไม่เคยพลาดนะครับเช้าๆนี่มีตัวเป็นโดนครับ นี่ครับ แต้มสวยแล้วครับเห็นไหมครับ เนี่ยเช้าๆนะครับมีตัวเป็นโดนครับน้ำนิ่งๆเงียบๆนี่ครับ ลากเนียนๆนะครับให้ใบสปินเนี่ยทำงานอย่างเดียวนะครับ ผลงานอีส้มครับ โอ้สุดยอดเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับ กัดแล้วครับกัดครับ กัดแล้วครับอยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ นี่ครับอยู่แล้วครับอ่า มาแล้วครับ โอ้โหไซส์สวยนะครับ นี่แหละครับอ่าแต้มที่สามครับ มาแล้วครับ โอ้ไซส์สวยจริงๆ แต้มที่สามมาแล้วครับ อ่าแต่ก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเห็นนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับโอ้แต้มที่สามนี่ อ่าไซส์สวยแล้วครับ มาแล้วครับแต้มที่สามเนี่ยครับ อ่าหลุดพอดีแล้วครับ มาหลุดข้างบนพอดีเลยแต้มที่สามครับ ผลงานที่ส้มนะครับ ไม่พลาดนะครับเนี่ยครับ ปลาก็จะหลบอยู่ตามเนี่ยครับ ตามชายหญ้าตามอะไรเนี่ยเราต้องสังเกตดีๆนะครับสังเกตน้ำที่มันเคลื่อนไหวนะครับ จะตีข้างนอกเนี่ย ไม่มีทางกัดแล้วครับเพราะว่า พอลงตะคัดลงอะไรกันแล้ว ปลามันก็จะอุบเข้ามาข้างในนะครับเช้าๆนะครับ มันจะซุ่มตามหาเหยื่อหาอะไรกิน ได้แล้วครับแต้ม แต้มสามครับโอ้โหไซส์สวยแล้ว ผลงานอีส้มครับ ถ้าเราสังเกตดีๆเข้าหมายเป็นครับมีตัวไปโดนทุกวันแล้วครับสวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับ นี่ครับมาแล้วครับแต้มที่สามครับโอ้โหก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อเช้าก็เล็กไปหน่อยเบาๆนะ ทักทายแต้มเบาๆครับแต้มแรก แต้มที่สามครับเหยื่อผลงานอีส้มนะครับ ของเขาดีจริงๆครับเหยื่อออสเพชรบุรีฟิชชิ่งทีมนะครับ อีส้มอีส้มใช้สีดำนะครับ เราสังเกตดีๆนะครับสังเกตหมายดีๆเนี่ยมีตัวเป็นโดนทุกวันนะครับเช้าๆเนี่ยน้ำนิ่งๆไม่มีคนกวนนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวพยายามทึกภาพครับ สุดยอดครับหมายนี้ ตียังไงก็มีหมดครับปลาเยอะจริงๆครับ กัดแล้วครับกัดกัดครับอยู่
ครับอยู่แล้วครับอยู่แล้ววิ่งครับวิ่งครับ วิ่งครับหลุดไหมครับหลุดครับ ใส่โลครับใส่โลครับ โอ้ย
กัดครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับวิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับหลุดไหมครับหลุดครับใส่โลครับใส่โลครับโอ้ย มาแล้วครับโอ้ย โอ้ยเกือบโลครับ สายสวยครับอ่าก็ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆภาพหมายก็เดิมๆนะครับ ใจเย็นๆครับตีปลานะครับ แต้มที่สี่แล้วครับ อ่า ก็ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆครับสภาพหมายครับตะคัดเต็มไปหมดแล้วครับ ค่อยๆตื้อค่อยเล่นนะครับ ผลงานอีส้มนี่แน่นอนจริงๆครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับ สวัสดีครับมาแล้วแต้มที่สี่ครับ อ่าก็ใหญ่มาเรื่อยๆครับไล่เรียงตามลำดับไปครับ แต้มที่สี่ครับโอ้โหไซส์สวยครับเนี่ยผลงานอีส้มนะครับ ของดีเมืองเพชรนะครับ เหยื่อออสเพชรบุรีฟิชชิ่งทีมนะครับ ครับเช้าๆเนี่ยมีตัวเป็นโดนครับ โอ้แน่นอนจริงๆหมายนี่ก็ ตียังไงก็ไม่มีหมดครับตีผมตีมาสามสองสามปีแล้ว นี่ยังไม่หมดครับปลาโอ้มันแน่นอนจริงๆครับเหยื่อออสนี่สุดยอด สุดยอดจริงๆครับ สวัสดีครับ